มันเบ่งสามเดียมคำเนาะอันนี้คือตอมออันนี้ตอมอมันบ่กนี่ตอมอเขาตัวคนเขาเมืองบ่ <c oughs> อ๋อ โอ้ดานสากลตอมอย่ดีไอ้ข่าอันนั้นเนาะโอ้พัฒนาดานอันนี้คือดานสากล

โอ้มัคืออยู่ฟังเสียงแสนเนาะเอาเบิงเ้าสีเห็นสามเหลี่ยมทำแบบชัดเจนเลยอันนี้เ้าบเเห็นแล้วนี่เอออันนี้อันนี้นแนนนนนนม่แหละอันนี้วัดองค์ตื้อพระเจ้าองค์พระเจ้าองค์ตื้อพระเจ้าองค์อองมืน่น อันนี้คืออยู่ฟังเชียงแสนเนะาะจังหวัดเชียงรายแต่อำเภอเชียงแสนแต่อันนี้คือวัดเออพระเจ้หญ่พระเจ้หญ่องค์หมื่นโอ้สปีดโบ๊ท อ้ันนี้คณะครูอาจารย์หอมาเบ่งสามเหลี่ยมคำเนาะอยู่ที่คาสิโนจาน đàn, yết, sai <laughs> còn như, như, số của là. như thế nào yết, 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 ก็จะบอกภาษายัางล่ะ,อ,ะ,ะอ,อันนี้อยู่อันนี้พังไทยอันนี้ก็สิเป็นพม่าเนาะพนะังนี้เป็นพมา่าเออเมียนมาทั้งนี้ทั้งลาวฝั่งนั้นเป็นฟังไทยฝั่งนั้นอีก

เวลาสูสูมเบิงองค์มืนองค์ตื้อแต่ปี2015เคยไปเคยยูตแต่ฟังไทยมาเนี่ยมาฟังลาวบัดนี้เขามาเยืนฟังลาบ,นลาบนาเนี่ยมาฟังไทยเนาะตรงนั้นเขาก็มีวิดีโอนะเชียงรายอำเภอเสียงแสนค่ะนายจังหวัดเชียงราย<น><ะ> แต่ยนี่โมเมนวัดได้อาจารย์นี่อาาันนี้โมเมนวัดเดเขาสั่งพุทธห่มหซื้อมันเป็นตลาดเลยตลาดสามอง,งค์เพราะนคืเราได้สามองค์ผ้าเดต้องท้ายม,มานางนี้านแมน,ะน 应该吧。哎。嗯啊 นี่น้ำโคงสามเหลี่ยมคำํำ